นั้นนะว่า เอ ไอ เป็นตัวยังไงเขามีส่วนอยู่ตรงไหนแค่นั้น
สามดา
ที่เหลือ
โอ้ครับ ชื่ออะไร
ผมได้สูติบัตรผมจะไปฟังท่านทำไมมีแต่ท่านต้องมาขอคำแนะนำผมนะ
คุณโม
ว่า
ห้าสามศูนย์ใจ
มาสร้างว่าว
สวัสดีคุณจันจ้า
อันนี้เริ่มดุเลยนะ
ซ่า คุณปอ
ไม่ใช่พูดเล่นนะ
แก้วสวัสดี
พูดไม่ดีจะดับตับไม่นะ
จ้าสวัสดีคุณรัก
มาอวดอ้างบอก
สวัสดีคุณตาจ้าสวัสดี
ไม่มีลองพูดดิ
สวัสดีคุณปาจ้าสวัสดี
ไม่ได้รับลองเอาไปใส่โปรไฟล์ดูดิถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
ครับ จ้าสวัสดีจ้าคุณหวานเจี๊ยบก็มาครับ
คุณจะอยู่ได้ไหมถ้าเป็นเรื่องโกหกอ่ะ
สวัสดีนะสวัสดีครับผม
นะครับ เอาฟังเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเทียนยาวเขาแล้ว
สองสาม สองสามสองครับผมสวัสดีสุประกวดคุณฟัสซาสวัสดีครับคุณสวัสดีครับ
อืม
สามหนึ่งเก็บใจนะครับเด้อคุณนิดสวัสดี คุณปักนี่สวัสดีโอ้ยคุณประกิตนี้อ่านยากเลยเนาะคุณออนล่าสวัสดีคุณลุงโรจน์จ้าสวัสดีครับ คุณฟอน คุณรุดไม่เกินสวัสดีคุณ ยา หกกับเจ็ดรวมกันนะครับเนื้อหาคำเดียว